One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีจ้าพบกับช่องเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ๊ะสวัสดีพี่น้องปองปายสู้ขุสุขคนนะจ๊ะ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ที่น่ารักทุกท่านนะคะ มาอีกแล้วเสียงแจ้วแจ้วจ้อยจ้อยช่วงเมาม้อยหอยสังกับโตโต้เทยไทยจ้า มีเรื่องเล่าใดมาเว้าสู้กันฟังคือเก่านะคะก่อนอื่นก็เว้าเรื่องดินฟ้าอากาศหน่อยนึงนะคะหมู่บ้านนี้ทางร้อยเอ็ดทางบ้านโตโต้เองก็ได้ยินว่า ฝนตกลมแรงมากเหมือนกันนะคะแถบอีสานบ้านเราหลายจังหวัดเหมือนกันก็ฝนตกนะคะ ก็ดีนะคะอาจจะทุเลาเบาบางจากความร้อนลงบ้างนะคะเดือนหน้าช่วงสงกรานต์หรือช่วงกลางเดือนไปแห้งสิฮ้อนหลายทางบ้านเฮานะคะดูแอปอากาศในมือถือแล้วได้ยินว่าจะสี่สิบกว่าองศาสี่สิบสาม สี่สิบสี่องศาได้นะคะช่วงฤดูร้อนปีนี้บ้านเรานะคะ เอาว่ากันไปโลกมันก็ร้อนขึ้นทุกวันหลากหลายเรื่องราวเนาะค่ะ ฝั่งยุโรปตอนนี้ก็อากาศดีขึ้นเรื่อยๆวันนี้ก็สิบองศาได้แต่ถ้าไม่มีลมก็ไม่ค่อยหนาวถ้าเดินตามแดดจริงๆนะคะก็อุ่นพอสมควรนะคะ เดี๋ยวโตโต้ก็เห็นบรรยากาศดีๆดอกไม้สวยๆหลังจาก อีกหน่อยก็ฤดูใบไม้ผลิแล้วนะคะไปเห็นตรงไหนสวยๆก็จะถ่ายให้กันดูหรือว่าจะไปนั่งอัดคลิปตามสวนตามที่ต่างๆสวยๆงามๆให้ได้เห็นกันยังไงก็ฝากติดตามกันไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวดอกทิวหลงทิวลิปดอกไม้ต่างๆเขาบานก็จัดตามสวนตามที่ต่างๆเขาเปิดให้ชมก็จะไปถ่ายมาให้กันดูนะคะเหมือนเที่ยวไปด้วยกันไปในตัวกับโตโต้แล้วกันนะคะ เมื่อกี้ที่ถ่ายไตเติ้ลคลิปขึ้นมานะคะมีมาม่าเอ่ยมีข้าวของ เครื่องใช้หลากหลายของขายพอดีโตโต้เดินไปห้างจีนนะคะหรือว่าที่นี่เขาเรียกว่าห้างไทยแต่มันก็มีของไทยเยอะเหมือนกันแต่เป็นห้างจีนห้างใหญ่ ห่างจากบ้านโตโต้ไปแค่ห้ากิโลไอ เดินไปแค่ห้านาทีนี้เองนะคะก็ถึงนะคะทุกคนค่ะ ว่าไปสิไปซื้อทองมาสะสมเนี่ยก็ได้หยังคะ ได้ขนมไข่ขี้ม้านะคะไข่หงไข่ขี้ม้าบ้านเฮาค่ะพี่น้องค่ะ แต่ก่อนซื้อก้อนละก่อนที่จะเกิดสงครสงครามนี่ก้อนละหนึ่งบาทห้าสิบ หนึ่งยูโรห้าสิบก็เกือบหกสิบบาทได้นะคะก้อนหนึ่งนะคะพี่น้องค่ะแต่เราก็ไม่ได้กินบ่อยค่ะอยากกินนะคะมามากินกับโตโต้นะคะวันนี้ซื้อเท่าไหร่คะหนึ่งยูโรแปดสิบตายแล้วเจ็ดสิบกว่าบาทแล้วก้อนหนึ่งกับพี่น้องค่ะยะสวาโตโต้ใส่เงินเปลืองใส่แพงเด้อค่ะเฮาหาได้เฮาก็กินนะค่ะโลกใบนี้แห่งเกิดอีหยังแน่สงคงสงครามแน่กินลงไปนะคะเฮาบ่ได้กินซูมื้อดอกเนาะพี่น้องเนาะ อันไหนที่จะให้ตัวเองดูดีสุขภาพร่างกายแข็งแรงก็บำรุงเข้าไปกินเข้าไปนะคะหาได้ก็ใช้ไปละเงินทอง นะคะ อยากสิไปซื้อทองสะสมนำเพิ่นอยู่ค่ะ ตอนอยู่เมืองไทยเจ้าของก็บ่มีเงินนะคะตอนนี้มีกะบ่ได้กลับบ้านนะคะก็อยากซื้อนิดซื้อหน่อยนะคะบ่ได้ว่าซื้อหลายดอกค่ะแต่ตอนนี้กำลังแพงมากนะคะ สามหมื่น กว่าไปแล้วสำหรับทองรูปพรรณบาทหนึ่งอะไรนะคะทั้งคนแห่ไปขายเยอะทั้งคนแห่ไปซื้อเอาตอนนี้ถ้าใครสะสมทองไว้เยอะๆคนรงคนรวยเขาก็จะได้กำลงกำไรกัน ก็ไม่ว่ากันนะคะ มาม่าตอนนี้ก็แพงค่ะแต่ก่อนตัวตัวซื้อซองละสี่สิบ ห้าสิบเซนก็ตกประมาณยี่สิบบาทไทย ตอนนี้มาม่าวันนี้ซื้อซองละเจ็ดสิบ แปดสิบตายแล้วเกือบช่องละสี่สิบบาทแล้วเด้อพี่น้องค่ะซองละสามสิบบาทได้นะคะสำหรับมาม่าในต่างแดนซองหนึ่งนะคะ อ่ะ ว่ากันไปแพงขึ้นเรื่อยๆเราผลิตไม่ได้เราหาเองไม่ได้เราก็ต้องซื้อกินละค่ะ ตราบใดที่ยังหาเงินหาทองยังขยันขันแข็งกันหาเงินได้ก็ใช้ไปประหยัดกันเอานะคะนี่แหละค่ะผลกระทบจาก สงครามนะคะเราก็อยากให้ยุติเร็วไว ดูข่าววันไหนโตโต้ก็น้ำหูน้ำตาไหลอัดอั้นตันใจนะคะกับเขาเห็นลูกเด็กเล็กแดงต้องจูงต้องวิ่งกันทั้งคนเฒ่าคนแก่ก็หนีไม่ทันนะคะจูงลูกจูงหลาน ให้เวลากันนานๆหน่อยเถอะค่ะจะยิงกันยังไงก็สงสารเด็กๆด้วยนะคะ ยังไงก็ให้ยุติเร็วไวหาข้อตกลงกันได้นะคะสำหรับประเทศมหาอำนาจก็ อย่าบ้านักเลยนะคะให้เขาได้ออกจากประเทศกันดีๆก่อนนะคะโตโต้ก็ติดตามคนไทยหลากหลายช่องทางทางไอ้ ติ๊กต็อก ด้วยนะคะคนไทยในประเทศยูเครนนะคะแถวเมืองไอ้ลวิฟนะคะเขาก็โพสต์กันก็ไลฟ์สดกันอะไรกันนะคะ เขาก็มีแฟนมีสามีเรายังว่าอยู่เราโชคดีนะฉันไม่ได้สามีฉันไม่ได้ผัวทางรัสเซียกับยูเครนนะคะไม่งั้นเขาจะต้องเลือกเอาผัวหรือเอาตัวเองรอดจะเอาอย่างไงดีคะ แต่ที่นี่ก็คุยกับแฟนทุกวันอยู่ค่ะถ้าเกิดสงครามก็คุยกันนะคะสมมุตินะคะ เวลาทุกข์เราก็ทุกข์ด้วยกันเวลาสุขเราก็ต้องสุขด้วยกันไม่มีเขาก็ไม่มีเราในวันนี้เรามายืนอยู่จุดนี้ได้ก็เพราะว่ามีเขา แฟนยังถามโตโต้อยู่ว่าเธอจะทิ้งฉันไหมเธอจะกลับเมืองไทยคนเดียวหรือเปล่าถ้าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นโอ้ยฉันก็ไม่ทิ้งเธอหรอกไปตรงไหนถ้าคนมันจะตายมันก็ตายทุกคนล่ะค่ะเกิดแก่เจ็บตายเราก็ปลงไปด้วยเนาะค่ะ แต่เราก็ภาวนาอย่าให้มันเกิดลามปามมามากมายก่ายกองขนาดนี้นะคะโตโต้ก็บอกแฟนว่าฉันก็ไม่ทิ้งเธอหรอก เวลาสุขเราก็สุขด้วยกันเวลาทุกข์เราก็ทุกข์ด้วยกัน ไหนๆก็ไหนๆแล้วจะเป็นไรไปสู้ไปด้วยกันนี่แหละถ้าจะต้องวิ่งหลบพงหลบภัยเราก็หลบด้วยกันนี่แหละเกิดอะไรขึ้นมันก็เกิดในโลกใบนี้คนเราเกิดมาครั้งเดียวก็ต้องตายกันทุกคนแหละก็พูดกันไปแบบนี้ให้แกสบายใจด้วยเราก็สบายใจด้วยนะคะ เรามีวันนี้ได้ก็เพราะเขา <coughs> เขาสอนหลากหลายเรื่องราวของเรา เรามีประสบการณ์เราคิดได้ หลากหลายมุมมองเพราะว่าเรามาอยู่จุดนี้ไงคะถ้ายังโตโต้พูดถึงตัวเองนะคะ ถ้ายังอยู่เมืองทงเมืองไทยก็ไม่รู้จะเป็นลักษณะนี้หรือเปล่าจะคิดได้ปลงเป็นแบบนี้ไหมอันนี้เราผ่านประสบการณ์มาหลากหลายอย่างมันก็เป็น ทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นนะคะ แต่ส่วนมากคนไทยเราอยู่ที่ไหนก็ น้อมรับปรับตัวได้เร็วอยู่หรอกค่ะคนไทยเราก็มีถือว่ามีความอดทนกันสูงนะคะ ถือยอมรับตอนที่โตโต้ไปทำงานโรงงานด้วยกันจริงๆนะคะฝรั่งก็ยอมรับพวกคนไทยเรานะคนไทยคนไทยเราไอ้ที่โตโต้ไปทำงานบริษัทงานโรงงานแต่ก่อนนะคะบริษัทเดียวกันมีคนไทยทำด้วยกัน สี่ห้า คนนะคะราวๆนี้ โตโต้ก็จะไปก่อนเลยค่ะ บริษัทเปิด เข้างานแปดโมงเช้าโตโต้ไปตั้งแต่เจ็ดโมง เจ็ดโมงกว่าบางครั้งก็เจ็ดโมงครึ่งนะคะอย่างช้าก็ไปนั่งเล่นอยู่โรงอาหารไปกินกาแฟกาแฟอะไร เขาก็มีกาแฟมีชามีอะไรให้เรากินได้นะคะที่บริษัทโชคดีว่าไม่ได้ซื้อนะคะ ก็ไปนั่งรอเพื่อนรออะไรคนทงคนไทยเรามาแต่เช้าเลยขยันขันแข็งกันนะคะต่างชาตินะในแผนกเดียวกันกลุ่มเดียวกันกับโตโต้นะส่วนมาก มา ก่อนเวลาเต็มที่ห้านาทีนะคะวิ่งไป เอากาแฟแล้วก็วิ่งเข้าที่ทำงานเลยส่วนมากเขาจะเป็นอย่างนั้นซะมากกว่า เขาก็ยังว่าเลยว่าพวกเธอจะมาอะไรกันนักกันหนามาแต่ชงแต่เช้าจังเลยพวกเธอทำไมรีบร้อนขนาดนั้นพวกฉันไม่รีบร้อนนะ เธอตื่นกี่โมงล่ะโตโต้ตอนที่โตโต้ไปทำงานบางครั้งเราก็ตื่นธรรมดาตื่นหกโมงเช้ามันก็ทันหรอกค่ะบางครั้งเราก็ทำกับข้าวไว้ตั้งแต่ตอนเย็นนะคะเตรียมนู่นเตรียมนี่ไว้ รอกินก่อน จะไปทำงานนะคะ ส่วนมากเราก็บางครั้งก็ห่อข้าวไปด้วยอะไรด้วยส่วนมากไม่อยากกินขนมปังนะคะทำนู่นทำนี่ไปกินกันสิ่งที่คนไทยมีอีกอย่างหนึ่งคือกินข้าวส่วนมากตกก็จะกินพร้อมกันรวมกันแชร์อาหารการกินกันสิ่งที่ต่างชาติเขาเห็นแล้วเขาว่าอุ้ยพวกเธอรักกันดีเนาะอย่างนั้นอย่างนี้นี่แหละสิ่งที่เขาชื่นชมเรานะคะ เรามีอะไรมีไข่ใบหนึ่งไข่ทอดไข่เจียวไข่ต้มมีไก่มี อะไรก็ช่างเราก็จะมารวมกันคนไทยสี่ห้าคนก็จะกินด้วยกันคุยกันนุ่งนิ่งนุ่งนิ่ง ส่วนต่างชาติส่วนฝรั่งส่วนมากทั้งถ้าเป็นทั้งพี่ทั้งน้องกัน ผู้จัดการโรงงานเจ้าของโรงงานถ้าเป็นพี่น้องกันเขาก็นั่งกินใครกินมันนะคะส่วนมากบางครั้งพักเบรกเราก็เห็นเหมือนกันเขาจะนั่งคนละโซนคนละแผนกแต่เราก็เห็นเขากินใครกินมันพี่น้องกันเขาก็ไม่ได้กินด้วยกันนะคะสำหรับฝรั่งมังค่าเขาก็ เห็นเราทำแบบนี้เขาก็ชื่นชมตรงนี้ของเรานะคะแต่สิ่งที่เขาไม่ค่อยชื่นชมหน่อยก็คือได้ยินว่าคนนู้นทะเลาะกับคนนี้คนนี้ทะเลาะกับคนนั้นเรื่องนู้นเรื่องนี้มันก็เป็นแต่มันก็เป็นเรื่องของเขา แต่ยกตัวอย่างให้ฟังนะคะเรื่องที่ผู้หญิงไทยคนนี้มีปัญหากับคนนู้นคนนี้มีปัญหากับคนนั้นอย่างนี้ถ้าฝรั่งจริงๆมันก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะคะแต่การเวลาไปทำงานการหางานให้กันการช่วยกัน ทำงานนะคะงานตรงนั้นเร่งตรงนี้รีบแผนกโตโต้เสร็จบางครั้งโตโต้ก็เดินมาหาแผนกพวกคนอื่น สามสี่ คนคนไทยด้วยกันเราครั้งก็ไปยืนช่วยเขาทำมันก็จะเป็นแบบนั้นแต่ฝรั่งเขาไม่นะคะถ้าเขาเสร็จแล้วถ้าส่วนของเขาเสร็จเขาก็จะยืนของเขาไปเล่นอะไรกันก็แล้วแต่เขาเขาก็พักของเขาไปเล่นมือถงมือถือแต่คนไทยไม่ค่ะถ้าเดินไปเห็นคนนั้นทำอยากจะเสร็จเหมือนกันเหลืออีกไม่กี่ชิ้นเราก็ต้องไปช่วยกันเราช่วยกันนะคะเราไม่ได้ว่าไม่ใช่แผนกของเราแต่ฝรั่งส่วนมากเขาจะเป๊ะๆทุกอย่างเป๊ะเรื่องเวลา เป๊ะเรื่องการทำฉันเสร็จแล้วฉันก็ปัดตูดไปเลยนะคะฉันไม่สนหรอกค่ะฉันไม่ช่วยพวกเธอหรอกนะประมาณนี้แต่คนไทยเรามีน้ำใจตรงนี้ต่างชาติเขาก็ยอมรับในส่วนนี้นะคะ แต่การมีปัญหาปัญหากันนะคะสำหรับคนที่จะมาใช้ชีวิตอยู่ต่างแดนก็พยายาม ดูดีๆแล้วกันนะคะจะคบเพื่อนคบอะไรก็เหมือนกันนะคะคนทงคนไทยภาษาเดียวกันแต่มันก็ดีแต่เราก็พยายามอย่าให้มีเรื่องเงินเรื่องทองอีกเรื่องหนึ่งสำคัญที่สุดนะคะอย่าให้ยืมเงินกันนะคะเงินอยู่ในกระเป๋าเรามันเป็นของเราแต่ถ้ามันไปเป็นไปอยู่ในกระเป๋าของคนอื่นไม่รู้มันจะเป็นลักษณะไหนยังไงเวลาทวงก็โกรธกันด่ากันประจานกันนะคะไม่ว่าจะการเล่นชงเล่นแชร์ชวนกันขึ้นบ่งขึ้นบ่อนก็ดูเองนะคะว่าเป็นลักษณะไหนนะคะคนไหนพอคบคนไหนคบได้นิสัยใกล้เคียงเรา ค่อยไต่ ค่อยอ่านเกมไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวจังหวะมันลงตัว เดี๋ยวมันก็จะคัดคนเข้ามาเหลือให้เราเองนะคะตอนนี้โตโต้ก็เหลือ สามสี่ คนนะคะสำหรับเพื่อนนะคะพอได้คุยกันบ้างทางไลน์ทาง WhatsApp ทาง Facebook ก็ว่ากันไปสำหรับคนที่อยู่เมืองเดียวกันนะคะ นี่แหละค่ะมีเรื่องนี้ล่ะค่ะมาเล่าสู่กันฟังนะคะทุกคนค่ะหวังว่าสงคงสงครามยุติเร็วไวนะคะทุกสิ่งทุกอย่างกลับมาปกติเร็วไวทีเถอะนะคะเมื่อคืนนี้เมื่อวานนี้นะคะวันแรกที่ฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์เขาร่วม รับบริจาคเป็นทางการนะคะมีดารงดารานักแสดงเขาก็นั่งรับโทรศัพท์กัน ได้เงิน ราวๆหนึ่งร้อย หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยหก ล้านกว่ายูโรนะครับเป็นเงินไทยก็ประมาณ สี่พัน กว่าล้านบาทนะคะเงินช่วยเหลือผู้อพยพผู้ลี้ภัย ผู้หนีภัยสงครามต่างๆนี่แหละค่ะเงินสำหรับช่วยชาวยูเครนนะคะ ก็ถือว่าได้เยอะเหมือนกันนะคะได้เยอะขนาดไหนถ้าเทียบเทียบเท่ากับชีวิตคนมันก็เทียบกันไม่ได้เนาะค่ะแต่สิ่งที่เราช่วยได้มนุษย์โลกในสิ่งที่เรามองเห็นความเดือดร้อนเราก็ช่วยกันไปนะคะ การช่วยเหลือกันก็เป็นสิ่งที่ดีวันนี้เราช่วยเขาวันข้างหน้าเราไม่รู้ชะตากรรมของเราเขาอาจจะเป็นคนกลับมาช่วยเราก็ได้นะคะเราก็มองโลกในแง่ดีเข้าไว้แล้วกันนะคะแต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นการมองโลกในแง่ดีก็ไม่ใช่ว่าดีจนให้คนอื่นเขามองว่าเราโง่นะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันไปเรื่อยๆนะคะหลากหลายเรื่องราวมีอะไรก็เล่าสู่กันฟัง เรื่องนู้นทีเรื่องนี้ทีการใช้ชีวิตในต่างแดนการท่องเที่ยวเอ่ยผสมผสานกันไปสำหรับช่องโตโต้เทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์ยังไงก็อย่าเบื่อกันเด้อค่ะเป็นกำลังใจให้กันไปเรื่อยๆนะคะขอบคุณทุกการติดตามรับชมค่ะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงปลอดโรคปลอดภัยนะคะบ๊ายบายค่ะ